ต่อไปใส่น็อตปีกนกบนครับสองตัว ไอปีกนกบนเนี่ยครับมันสามารถขยับเข้าได้ออกได้ขยับออกมาปุ๊บล้อเนี่ยก็จะแบะออกถ้าขยับเข้าไปล้อก็จะแบะเข้าต่างกันประมาณสองมิลได้เพื่อนดูนะ เนี่ยครับ ทีนี้รถผมเก่าแล้วผมเผื่อเลย ก่อนที่จะถอดผมผมดูแล้วว่ารถผมเริ่มหุบเข้าแล้ว ล้อบนเนี่ยเริ่มหุบเข้ารถจะกินยางในในอนาคต ทีนี้เรายังยังไม่ได้เข้าไปตั้งศูนย์ เราก็ทำเผื่อไว้เลยทำเอง ดึงออกมาเลยครับดันเข้าไปสุดแล้วก็ดึงออกมา เนี่ย ดึงออกมาให้สุด เผื่อไว้เลยว่าให้ล้อเนี่ยไม่ต้องแบะออก แบะออกมานิดนึงหรือจะอาจจะตั้งตรงเลยก็ได้ถ้าโชคดี ถ้าเกิดว่าแบะออกนิดนึงมองมองในรูปมองด้วยสายตาเวลารถจอดเนี่ยนะมันแบะออกมานิดนึงเวลาเราขึ้นขับ พวกบูทลูกยางลูกหมากมันก็จะสึกหรอมานานอ่ะมันสึกหรอเนาะใช้งานมานานมันก็จะ หักลบกันก็หุบเข้าพอดีค่าของการสึกหรอก็จะอยู่ตรงกลางอันนี้ผมเผื่อเลยนะ ความแม่นยำมันถ้าจะให้ชัวร์ก็ต้องเข้าตั้งศูนย์ นี่ดึงมาสุดเราก็เริ่มอัดได้ แล้วก็ด้านหลัง พอเราอัดแล้วนะอย่างที่ผมบอกว่าบูทตรงกลางแกนเหล็กเนี่ยมันจะมาค้ำอยู่กับเฟรมของคัสซี มันไม่สามารถที่จะเคลื่อนได้เคลื่อนไปมาได้เมื่อเราอัดน็อตมันจะอยู่อย่างนั้นเลยอยู่คาที่ของมันเลย ส่วนที่ขยับได้คือการยืดหยุ่นของยางแกนกลาง ถ้าพูดภาษาช่างตั้งศูนย์เขาเรียกว่าทำมุมล้อให้เป็นบวกแคมเบอร์บวก บวกหนึ่งบวกสองเนี่ยกำลังดี ถ้ารถเก่าเนี่ยบวกสามบวกสี่ก็คือ ล้อแบะออกยิ่งมากเท่าไหร่ บวกลบแล้วก็อย่าให้เกินสี่เขาเรียกว่าบวกสี่อันเนี้ยแคมแคมเบอร์สี่ บวกลบรถเก่า แต่ถ้าเกิดว่ารถใหม่ออกจากศูนย์เป๊ะเลยเนี่ยไม่มีแคมเบอร์บวกไม่มีแคมเบอร์ลบศูนย์เป๊ะตั้งศูนย์ล้อ เดี๋ยวจะเอ๊ะเปลี่ยนโช้คแล้วรถทำไมวิ่งไม่เหมือนเดิมเพราะว่าถ้ามุมล้อเปลี่ยนไปนิดนึงเนี่ยรถมันจะขยับขับเหมือนรถเขย่งไปเขย่งมาเลยล่ะ กินซ้ายกินขวาเลยล่ะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับที่ผมพูด มุมล้อเนี่ยนิดหน่อยประมาณมิลถึงสองมิลบวกหนึ่งบวกสองแต่ถ้าเกิดมันมันเป็นมากๆรถกินซ้ายมากกินยางมากต้องเข้าตั้งศูนย์นะครับเพราะว่าอะไรเขาจะไปตั้ง แผ่นที่อยู่ด้านล่างนี่บูชปีกนกล่างอันนี้ มีทั้งบูชหน้าแล้วก็บูชหลังเลย อันนั้นเกินความสามารถแล้วนะครับต้องเข้าหาช่างอย่างเดียว แต่ผมก็ประกอบประกอบล้อเดี๋ยวลองขย่มดูตอนท้ายว่าเสียงที่มันดังเอียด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 ก่อนที่เราจะทำคลิปเนี่ยมันหายไหม กับการเปลี่ยนโช้คเนี่ย รอแป๊บนึง ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปดู ว่ามันมีเสียงไหมเวลาดังอันนี้เดี๋ยวถ่ายซูมๆนะครับ นี่ เวลาเราเขย่าจากข้างนอกอ่ะมันดูไม่ออกแต่เวลาเรามาถอดมานะครับเนี่ยจระบีมก็ยังมีอยู่นะ เนี่ยรวมแล้ว มีโอกาสที่ทำให้ดัง นะครับ ถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนคู่ฝั่งซ้ายขวาอันนี้ด้านล่างยังไม่เปลี่ยน เดี๋ยวไปลองเขย่ารถ ก็ไปทดลองขับมาเรียบร้อยแล้วครับ พวงมาลัยไม่สั่นช่วงล่างแน่นปึ๊บ ตกหลุมตบบ่อ พวงมาลัยนี่ไม่มีสะบัดเลยครับ แล้วสิ่งสำคัญคือ ล้อที่ผมถอด ล้อขวานะครับ ล้อด้านบนเนี่ยมันก็จะแบะออก นิดนึง ก็คือแคมเบอร์ก็บวกประมาณ หนึ่งถึงสอง ดูด้วยสายตาเนาะ เพื่อนอาจจะไม่เห็นแต่ผมมองเห็น พอเวลาเราขับเนี่ย รถมันก็จะไม่กินไม่กินซ้าย เข้าโค้งปล่อยมือได้เลย ส่วนด้านซ้ายเนี่ย ไม่ได้ดึงออกมา ล้อเนี่ย มองดูด้วยสายตานะคือตั้งตรงเลย ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนเสียง เวลาขับก็หายไปเรียบร้อยแล้วครับเสียงที่มันหอนดัง อย่างที่ต้นคลิปที่ผมถ่ายไว้เดี๋ยวผมจะ ขย่มให้ดู โอ้โช้คหนึบกว่าเดิมไหมครับ เปลี่ยนโช้คด้วย เปลี่ยนลูกหมากด้วย เสียงช่วงล่างไม่มี รบกวนเลย รถไม่กินซ้ายกินขวา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนลูกหมาก แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ